เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางกันนะคะ ผู้สูงอายุลุ้นเฮนะคะ ปรับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาททุกคน เตรียมเสนอเข้าครม.ในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งก็คือเดือนหน้านี้แล้วนะคะ โดยรัฐบาลจ่อเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุถ้วนหน้าในรอบ สิบ ปี ปรับขึ้นเดือนละ หนึ่งพัน บาท พม.จ่อยื่นเสนอเข้าครม.ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จากกรณีสืบเนื่องจากการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งเดิมทีช่วยเหลือจ่ายให้แบบขั้นบันได ซึ่งนโยบายตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์กล่าวก็คือมีการจ่ายเบี้ยยังชีพเป็น หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาท โดยล่าสุด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐ มีมติเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า คนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน อันนับเป็นจุดเริ่มต้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โดยก่อนหน้านั้น สิบแปด พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ จากกรณีเบี้ยผู้สูงอายุที่มีการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันได โดยไม่มีการปรับเบี้ยใดๆ ยาวนานเป็น สิบ ปี ทางวุฒิสภาได้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการหรือกมธ.เพื่อทำการศึกษาและพิจารณาปรับเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ โดยเปลี่ยนเป็นบำนาญคนชรา และจ่ายเป็นขั้นบันได โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นเดือนละ สองพัน บาท และปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นเดือนละ สามพัน บาท คืบหน้าล่าสุดนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐ นำโดยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นั่งเป็นประธานปรับเป็นตัวเลขสุทธิที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน โดยจะปรับเป็นการจ่ายแบบถ้วนหน้า ก็คือไม่ว่าผู้สูงอายุจะอายุเท่าใด ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพเป็นจำนวนเท่ากันก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนทั้งสิ้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เตรียมจะเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในเดือนมิถุนายนนี้และอาจจะมีผลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้นะคะสำหรับคำถามที่ประชาชนหลายคนสงสัยเกี่ยวกับการปรับเบี้ยยังชีพเป็นสุทธิ หนึ่งพัน บาท จากเดิมที่ควรจะได้เป็น สามพัน บาทนั้นนายนนฤทธิ์พิสนยบุตรนักวิชาการอาวุโสของ ที ดี อาร์ ไอ ก็ได้พูดถึงความจริงตัวเลขที่ควรได้อยู่ที่ สามพัน บาท เพื่อแก้ไขปัญหาเส้นแบ่งความจน เพื่อแก้ไขปัญหาเส้นแบ่งความยากจนในกลุ่มผู้สูงอายุ แต่เมื่อไปดูตัวเลขของอัตราการเกิดที่น้อยลง และไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงวัย เต็มรูปแบบ คนจะเสียภาษีและสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็น้อย คลังก็จัดเก็บภาษีได้น้อย ดังนั้นตัวเลข หนึ่งพัน บาท จึงเป็นจำนวนที่ตอบโจทย์มากที่สุดโดยหลักเกณฑ์เดิมการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดนะคะ อายุ หกสิบ ถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้นะคะ อัปเดตข่าวดี ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด